ลูกซองมหาปลัยมาแล้ว ว้าโอ้ ลูกศรมันดีจริงๆ เฮ้ย ผมแพ้ใช้ M79 แล้ว นู่นไง เรียบร้อยนู่น ไปไหม วิ่งไปไหนจ๊ะกระสุนหมด reload โอ้ my god เราจะเข้าข้างหลังประตูแล้ว เฮ้ยโอ้ ป้า เฮ้ย reload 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 อะไรมายิงลงมายิงหลังไอ้บ้า
Alpha is being attacked.
ยูฮู
Alpha is being attacked.
Double kill โอ้ย reload reload
Recon is in the air.
มันขึ้นไปได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะวิ่งอ้อมไกลเลยเนี่ย เจ้า
Return to the
นู่นไงพวกมันอยู่นั่นเห็นไหม ดูหลังหน่อย ดูหลังหน่อยเพื่อน
Return to the combat area. Delta is being attacked.
เหนื่อยกันหรอวะ เฮ้ย ระเบิดมาหลบก่อน เป็นอาร์ตี้ ช่วยตรงนี้เห็นไหม ดูแผนที่ซิ น่าจะบริเวณนี้ เครื่องบินสเกลแม่งพังไปแล้ว ยูโห นี่ไง พร้อมก็ซวกแล้ว ชีตัวเบเบ้อ๋อ อิคิโมจิ โอ้ย ดากฉีก โอ้ สองนี่มันดี หนู ระเบิดระเบิดระเบิด นี่ไปกิน เรียบร้อย ระเบิดฟอสฟอรัสเรา ได้เรื่องเลย
We have lost Charlie.
วิ่ง โอ้ what the hell นั่นมันยิงไม่โดนวะ ไปด้านของเวียดนามมากนะฮะ เราได้เฮ้ยคน ระเบิดระเบิดระเบิด ว่างไปมันอยู่ตรงนี้ นี่ไง double kill เย็ดเค ลูกซองแฟร์ของโหด วิ่งตกใจหมดศพเด้งเดี๋ยวได้ reload แต่มีแค่2นัดเองนะฮะ เสียเวลาตรงยัดนี่แหละ <gasps> โอ้ มันเห็นมันถึงกับวิ่งกดเลยอ่ะโอ้โหเอาเรื่องจริง เราอยู่ไหนเนี่ย โอ้เกิดใกล้ๆเกิดใกล้ นั่นนั่นนั่นป้าบ โดนนะครับผมเลเวล52ลูกซองสไนเปอร์ เฮ้ยใครวิ่งผ่าน reload ก่อน ลูกซองสไนเปอร์
L5 being attacked.
ป้าบ ป้าไปหนึ่งทีเรียบร้อย ของดีครับลูกซองเนี่ย ประมาณว่าให้อารมณ์เล่นเหมือนอะไรนะเมโทร ที่เป็นลูกซองแฝดเริ่มต้นนะ เฮ้ยตกใจหมดเพื่อนโอ้ยเกือบร่างกายแล้ว ว้า ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยนั่นใครอะ เล็งหัวเรียบร้อยหัวแตก ลูกซองสไนเปอร์ ครับผม เอาไฟไปแดก นี่วิ่งมาอย่างนี้เลย เรียบร้อย โอ้โหขวาเข้า โอ้มันอยู่กันเป็นกระจุก พระเจ้า